สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม Josip Ilicic นะฮะ คนนี้เลยนะผม ยืนกลางรุกอยู่ที่ เก้าหก นะฮะ อิลิชิก เดี๋ยว ลองกลางรุกดูก่อน ไม่มีกลางรุกกว่าแผนนี้ แต่กลางรุกเนี่ยอยู่ เก้าหก นะฮะ ค่อนข้างโอเค แต่ผมจับยืนหน้าคู่แล้วกันนะ ยืนคู่ ยืนคู่คริสเตียโน่นะครับผม นะมา อิลิชิกนะฮะ ถนัดเท้าซ้ายนะ ต้องจับโยกซะหน่อย มาฝั่งนี้หน่อยนะผม อิลิชิกถนัดเท้าซ้ายนะ มา มาทำเกมรุก เก้าสิบเอ็ด บอลตรง เก้าสิบเก้า เลี้ยงบอล เก้าสิบเจ็ด แล้วกับตัว เก้าสิบเจ็ด ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ส่งสั้น เก้าสิบสี่ เปิดบอลแปดแปด โอ้โห ได้ว่ะ ได้ว่ะ ส่งสั้นเยอะว่ะ จบสกอร์ เก้าห้า ก็เยอะนะผม ลูกตั้ง ลูกตั้งเตะ เก้าสิบเอ็ด ความโค้ง เก้าสิบ สปีดนี่ไม่เท่าไหร่นะ และพลังงานยิง เก้าสิบสาม แข็งแกร่ง แปดสิบเจ็ด สเตมิน่า แปดสิบสอง นะ ถือว่าได้อยู่นะ นะ จบสกอร์ได้ พลังงานยิงได้ ครองบอลได้ หาช่องดีแน่นอนคนนี้นะผม สกิลก็จะมีสับขาหลอกครับผม double touch มีหมุนตัว มีสกิลปั่นโค้งนะฮะ แล้วก็ยิงลูกสายนะผม แล้วมีสกิลตอกส้นนะฮะ มีสกิลไซด์ก้อยนะผม มีสกิลยิงจุดโทษ มีแทงบอลทะลุช่องนะครับผม คนนี้ฮะ ค่อนข้างครบเลยนะผม สไตล์ก็จะเป็นแบบตัวหาช่องนะ เป็นนักเตะที่หาช่องในกรอบเขตโทษได้ดีมากๆเลยนะผมคนนี้นะมา อิลิชิกเนี่ย จับลงสนามครับผม ขอเซฟก่อน ขอเซฟก่อน มา จับลงสนามฮะ Open Challenge Open Challenge อยู่นี่ โอเค ไปครับผม ลุยฮะ โอเคผมมา เกมแรกครับผม
Well, we have the most perfect day for you.
สำหรับอิลิชิกนะ ฮะ เกมนี้ยืนคู่ เมสซี่นะ
A warm hello in every sense of the word.
โรนล โดไม่ฟิตว่ะแม่เสียดายว่ะ
The sun is out and football has
นะฮะ มีแต่เมสซี่ที่ยืนได้ตำแหน่ง นี้มา
a special place on this most idyllic of days.
โรนลโดไม่ ฟิตซะได้นะมา แต่ก็น่าจะเข้ากันได้ดีเหมือนกันนะผม
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
มาครับ มาที่อิลิชิก
and it means so very,
ล้ำหน้าหรือเปล่าโอ้โห เรียบร้อยนะ ผม
The scene could not be more beautiful.
ล้ำหน้าไปแล้วนะ มาทีแรกก็ล้ำหน้าเลยว่ะแม่
Pitch looks terrific. The players are ready to get started,
น่าเสียดาย ความแข็งแกร่งก็พอได้นะ
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
น่าจะบังแล้วก็ พลิกตัวไปยิงได้เหมือนกันนะ อิลิชิก โอ เค
Prestige, so much pride,
มาที่อิลิชิกครับ ผม
so much passion
ฝากเมสซี่ โอ้โห เหล็กนิดหน่อยชิงงานลูกนี้
whenever football is played here.
ความเร็วไม่มีนะ ความเร็วไม่ ค่อยมีแต่ต้องให้ได้ถึงบอลก่อนลูกนี้
Just joining us, we are already underway.
ยิงโอ้โห
Saves to shoot!
หลุดเสาไปนิดนึงครับผม โอ้โห
Oh, no shortage of confidence there.
แต่แข็งแกร่งได้บังบอลได้นะ
Josip Ilicic
ลูกเมื่อกี้น่าจะปั่นโค้ง ได้ดีกว่า
just backs himself every time.
นะผม มา
Give him a challenge and he rises.
อิลิชิกนะฮะ
A
อิลิชิกครับผม
trouncing tackle,
ฝากเมสซี่ฮะ
and the counter is on.
เมสซี่ไทย มาก่อนแล้วก็ยกมาลูก นี้ไปแล้วผมเมสซี่มีความเร็วแต่เจอเดินลิก
Ilicic plays a clever pass. It's a promising ball.
เนี่ย
And they're not going to make any further progress now.
โอ้โห เสียดายโดไม่อยู่ว่ะ เอาดักสวยลูกนี้ ซีวนมา
Loose ball, who's going to get there?
ที่กิ๊ก กิ๊กแทงมาฝั่งนี้ก่อนโอ้โห ไม่ถึงฮะ
The ball he
โอเคผมจบเกมครึ่งแรกนะฮะ
He's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
แม่ ได้ยิงไปหนึ่งทีนะผม แต่หลุดกรอบนะ
So there you have it,
ฮะ
a close fought half of football that
อิลิชิก ยังไม่เท่าไหร่ว่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สาย
its moments and ultimately produced just one goal.
ความเร็วไงส่วนใหญ่ ผมใช้แต่สายความเร็ว นะฮะ
More than decent game.
มาสายนี้ก็ลำบากนิดนึงนะผม
Well, it hasn't exactly gone to plan so far.
จับจุดอีกสักหน่อย มาที่ซานโชครับผม ฝากอิลิชิกฮะ
Back into the middle.
แล้วก็แทงมาที่ซานโชลูกนี้สวยๆแล้วซานโชปาดเข้าในลูกนี้อิลิชิกยกโค้งๆไปสิโมงโอ้โห
Played into space out wide.
ยัง
And the ball's
กิ๊กยิงโอ้โหกว่าจะได้นะผมโอ้ลูกนี้กว่าจะได้ฮะ แต่เปิดโค้งแม่นอยู่นะเปิดบอลแม่นอย่างสุดนะผมแต่ไม่ใช่ยิงติด
an equaliser. De Gea did well the first time.
เซฟฮะ โอ้กว่าจะได้ลูกนี้ครับ ผม
Nothing he could do about the follow-up.
เหนื่อยเลยฮะ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but
อิลิชิก ครับผมฝาก เดอ่า ซานโช ยกไปเลยลูกนี้ความเร็วไม่มีแต่บางบอลค่อนข้างโอเคยิงเท้าซ้ายโอ้โหไม่เข้าว่ะ
will they? Should have equalised.
โอกาสยิงสองครั้งไม่เข้า ว่ะ
Makes you think, Peter, they could have been doing this earlier.
นะ แม่ใส่เต็มข้อเลยนะ น่ะ
Still, it's encouraging.
ซานโชครับผม
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
อิลิชิกฮะ ฝาก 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 แล้วก็ฝากแล้วก็แทงมาลูกนี้เซบายอส ยิงโอ้โหจะกดส่งไม่ไปกดยิงเฉยนะ
Oh, that could cost them. That was extremely good focus.
เสียดายว่ะ ทีเมสซี่ครับผม
The official showing that there will be three minutes of added time.
อิลิชิก วิ่งแล้ว เปิดมาโอ้ โหไม่ไหวเอ้าหลุดอย่างงี้ แต่ความเร็วไม่
And he's searching through.
เท่าไหร่
Chance!
ยิงโอ้โหแม่ง จบสกอร์ยังไม่เท่าไหร่นะผมว่า เสียดายฮะ โอ้โห โอ้โหเสียดายจริงนะจบสกอร์สามครั้งไม่เข้าเลย นะ โคตรเสียดาย เปิดโค้งโค้งลูกนี้จ่อๆโอ้โหข้างคานนะผมโอเค
And that is the end of it.
เกมนี้ โอ้โหจบ สกอร์สามครั้งไม่
They hung on right till the finish.
ไม่เข้านะผมมันควรจะเข้าสัก
Super game.
ลูก
It might have tipped in either direction.
นะฮะ
Tiny margins, but they just lost it.
แต่สอง สั้นเปิดบอลนี่ โอเคมากเลยนะ ครองบอลอย่างเงี้ย
Would you summarise what we've seen today then, Jim?
แต่จบ สกอร์ไม่ยังไม่ เท่าไหร่นะผม
Look, Peter, a strength in any team has to be at the heart of your defence.
มาต่อเกมที่ สองนะผมไปฮะ โอเคผมมาต่อเกมที่สองนะ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
ฮะแม่เกม แรกเสียดาย นะ จบสกอร์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ นะผมโอกาสยิงเยอะนะแต่แม่งยิงไม่เข้าแ
These are indeed conditions for the beautiful game.
ต่ครองบอลส่งสั้นเปิด บอลโอเค
The backdrop here, picturesque, idyllic.
นะผมอยู่ที่จบสกอร์เท่านั้นนะคนนี้
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy...
ไม่หามุมดีๆจบสกอร์ นะผมน่าจะโอเค อิลิชิกฮะ มา มาที่โดครับผมฝากอิลิชิก
And it's Ilicic.
ฝากที่โรนัลโดลูกนี้ล็อกหนึ่งที
Now it's Cristiano Ronaldo.
อิลิชิกวิ่งมา
And here's Ilicic.
ยังได้อยู่ นะยังได้อยู่ ซานโชแทงมาอิลิชิก ตักโซไฮโดโดโอ้โห เนี่ย
And it's played forward. Questions were asked, and he's given the answers.
มาที่คริสเตียโน อีกครั้งฝากโดวิ่งแล้วชิงมาลูกนี้
And here's Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
ยิงก่อนไหมได้ไหม ก็ยังไม่ได้โอ้โห
Oh, great defending, that needed doing.
เนี่ย แต่สองสั้นเปิดบอลโอเคเลยนะ ที่กิ๊กครับผม
Giggs.
ฝากที่โดโดมา ฝากอิลิชิ ก
And here's Ilicic.
โดอีกทีแล้วก็แทงมาลูก นี
He's through.
้ <laughs> ไม่ถึงนะ
Could have been in, just needed a better final ball.
แม่ชิง ได้ดีแล้ว แต่ขาดความเร็วนะ
Uh, that was just poor decision.
น่าเสียดาย มาที่กิ๊กครับผม
Giggs.
กิ๊กฝักเจอราดโอ้ยล้นล้นเซบายอสมาอิลิชิก มาที่โด โดชิงลูกนี้โอ้โหมาอย่างงี้
And here's Cristiano Ronaldo. Can he find and the shot?
ยิงเรียบโอ้โหไม่เข้าอีกแล้ว
A really close save, and the last action of the first half.
อะไรวะ
So neither team has broken through.
คู่แม่งจบ สกอร์ขนาดจ่อๆยังไม่ เข้าเลยอะ
Not for the want of trying.
นะถึงจะเป็นเท้าขวาก็น่าจะทำได้ ดีกว่านี้นะ
Game up to now.
โอ้โห เชี่ยไม่เอาอย่างนี้สิ
I think we're up to after forty-five minutes.
เหมือนโดนแกล้งเลย ว่ะ
Well, Peter, apart from
นะ มาที่ซานโช
Sancho,
อิลิชิก
and here's Ilicic.
ไทไคโดลูกนี้ตักส้นมาสวยงาม
Cristiano Ronaldo.
มากโด ปัดเข้าในเจราดยิงเรียบร้อยมันต้องอย่างนี้ดูวะ
And oh, shooting chance! What a wonderful goal!
นะฮะโอ้โห
And some players are just capable of grabbing a game by the scruff of the neck.
แม่คือ แม่งส่งสั้นเปิดบอลมันดี มากอิลิชิกอะ แต่แม่งจบสกอร์แม่งก็ผิดหวังเหลือ
His immense talent may just have done exactly that and injected the belief that they could retain their lead this time round.
เกิน นะ มา อาจจะยังไม่เข้ามือ ก็ได้ อาจจะยังแบบไม่เข้าที่ก็ได้มานะ แต่มันต้องยิงได้ดูวะ
The first touch was absolutely heavenly, and because of it, the finish was a mere formality.
ค่าพลัง จบสกอร์มันไม่ได้แย่เลยนะ มาผมซานโชฮะ โช ลักผลมา
Deadlock broken. It's one.
ซีบายอสนะผม มาที่คริสเตียโน
Ceballos drives it forward.
ฝากอิลิชิก ฝากมา แล้วก็
Giggs.
กิ๊กไทมาดูดูปาดเข้าฝั่งนู้นกดไม่ติดโอ้โห
It's got through and... Oh, the ball's come loose.
เหี้ยอะไรเนี่ย
Gerrard already, of course, on the score sheet.
มาอิลิ ชิกโอ้โหไม่ติดอีกแล้วฮะ
Your impression so far, Jim?
อิลิชิกอีกครั้งไม่ถึงอีกโอ้โหเมื่อกี้แม่งโดนกดไม่ติดว่ะ
I think the manager's pondering his options as to whether to stick or twist, Peter, in view of, of the time remaining.
ไม่งั้นจบสกอร์ไปแล้ว นะ แม่งโคตรเสียดายเลย
He...
มาที่เจอราร์ดครับผม
It's Gerrard.
เจอราร์ดฝากดูดูฝากเจอราร์ดลูกนี้ มาที่อิลิ
Josip Ilicic.
ชิก ปั่นไม่ได้ยิงเลยนั่นน่ะ
And Ilicic!
โอ้โหกดปั่นได้ไม่แต่ข้อไป เลยว่ะ
Oh, and that should have been two.
นะ อื้อหื
Josip Ilicic really thought he'd scored to settle this contest, and he's struggling to believe being denied.
อ ไม่เย้ย เสียดายว่ะ นะมา เจอราร์ดเปิดโค้งๆครับผม โค้งโค้งเดินหลิก
In for a header!
อื้อหือ โอเคมันจบเกม
And time is up.
ครึ่งแรกฮะเอ้ยจบเกมที่ สองนะฮะ
No winner here, but an intriguing game.
แหม โอกาสยิงแม่งโอ้โห
So probably a fair reflection. It has finished all square.
เสียดายเรื่อง ยิงนี่แหละแม่งพยายามยิงแม่งไม่เข้า
Any reflections on what you've seen, Jim?
ฮะ โอ้โห
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action and
เป็นเจอ ราดที่ได้ไปนะผมเอลิชิได้หกนะฮะ
plenty of talking points,
มาต้องมี เกมสามว่ะ
and it ended with the right result in my
คนนี้ต้อง มีเกมสามจริงว่ะไม่ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่นะผมโอเคไปฮะ
Just about.
โอเคผมมา
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
ต่อเกมที่ สามนะผมนะ อิลิชิกนะ ผม ส่งสั้นเปิดบอล ครองบอลโอเคนะ
Conditions are absolutely splendid,
โอเคมากนะแต่จบที่แบบจบ สกอร์ยังไม่
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
ได้วะเป็นไรวะ เนี่ย เนี่ย
Why wouldn't they?
ส่งสั้นเปิดบอลโอเคมากครอง บอลอย่างเงี้ยแต่จบสกอร์ไม่ได้วะ
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
มาเกมนี้ต้องได้แล้ว ต้องได้แล้วเกมเนี้ย นะ
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town,
มาที่อิลิชิครับผม
and uh, the buses have been packed,
ฝากโดไม่ ถึงอะ
Buses lining up outside.
อิลิชิกครั้ง
Coaches uh, carrying thousands of away supporters here too.
ไปฝั่งนู้นก่อน ซานโช ยกมาอย่างนี้
And uh, all of it adds up to make a
ไม่ ถึง ยังติดอุ้ยเกือบดักได้
terrific and crackling atmosphere. The match, I think, will be quite a spectacle.
เอาโดดักได้ ไหม ยังไม่ถึงอีกฮะ เอาลูกนี้ได้เลยฮะมา มา ที่กิก
This place simply a monument to the game.
เจอราด ฝัก ฝั่งนี้ อิลิชิกโอ้โหโดนดักปาดหน้าเลยฮะ
So much prestige, so much pride.
เซบายอสครับผม ตักอิลิชิกฮะ
And it's Ilicic.
มาที่เจอราดมาโดโดรอแล้วก็แทงยังไม่ถึงเจอราดยังได้อยู่ฮะ มาที่อิลิชิกลูกนี้ปั่นโอ้โหมาแล้วผมนะไม่ต้องปั่นว่ะอื
And here's Ilicic. The breakthrough strike!
ต้องปั่นจริงๆฮะจะเต็มข้อไม่ได้แล้วนะ ผม
Even some of the opposing fans are clapping that.
ปั่นลูกนี้ อื
You just have to appreciate it.
ได้อยู่นะเสียบมุมนะผม
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
ถ้าจะปั่นนะแต่ที่ ผ่านมาผมใส่เต็ม ข้อทุกครั้งไง เนี่ย
It screamed goal all the way.
มา อิลิชิกไม่ต้อง ปั่นจริงๆว่ะ ปั่นเข้าซ้ายด้วยนะเข้าขวาเดี๋ยวผมว่าไม่เท่าไหร่หรอก
Deadlock broken. It's one nil.
นะต้องเข้า ซ้ายแล้วก็ปั่น นะผม
Look, he's the one everyone expects.
มาที่โรนลโด ครับผม
And here's Cristiano Ronaldo.
อิลิชิกฮะ วนวนขวา ปลายลูกนี้ความแข็งแกร่งโอ้โหเจอเคมเบลแม่งอยู่เหมือนกันนะ
Ilicic.
อุตส่าห์วนมาได้นะ
Josip Ilicic.
บังบอลได้
Well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually...
แต่เจอเคมเบลแม่งอยู่เลยฮะ โอ้โห เสียดายเหมือนกัน โอเคผมจบเกมครึ่งแรกของเกมที่สามนะ
First twenty-five minutes are up.
ผม ยิงไปหนึ่งเมตร นะ โอ้โหได้ปั่นโค้งนะ
So there you have it.
ผม
Close fought half of football.
นะลองยิงเต็มข้อมาสองเกมแรกไม่
Its moments, but ultimately produced just one goal.
เข้าจริงๆ เอา กรอบจะเซฟ ชนเสานะมาปั่นโค้งเกมนี้ทีเดียวเข้าเลยวะ
Well, this team has got a real rhythm to their game.
เข้า เลยแล้วก็มุมไม่ค่อย ดีด้วยนะแต่ก็ยัง
The players seem to have clicked well.
เข้านะ นะ
There's good movement off the ball.
ถ้าจะยิงอิลิชิกไม่ต้องปั่นโค้งว่ะ
The passes are sticking.
นะผม ทำได้ดีกว่าเยอะเลยอะนะทำได้ดีกว่าเยอะเลย
No one's afraid to have a go. one nil, give them a chance to uh, to go at this.
อิลิชิกครับผม มาที่อาโนฮะมาอิลิชิกมาฝั่งนี้คริสเตียโน ฝากแทงมากิกฮะมา กิกปัดมาคืนอิลิชิกแทงฝั่งนู้นสวยงาม
Ilicic gets it out to the wing.
ไปครับผมเสบยอดมา กิกต้องเอาหน่อยแล้วใส่
That's a ball. This is
ก้อยลูกนี้สวยงามโอ้โหมาว่ะ เกมสวนกลับอย่างโหดนะครับผมโหอิลิชิกโดนชนตรงนี้ก่อนนะ มา
There was to be only one outcome.
ส่งสั้นดีนะส่ง บอลเร็วนะอิลิชิกเนี่ย มา เปลี่ยนเกมได้เลยว่ะ
Well, was there ever any doubt?
วันนี้
It made it look this is better.
มาที่ดูครับผม ดูมาอิลิชิก
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
ลูกนี้ ปัดมาสวยแล้วก็แทงมาอิลิชิกอย่าง
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
งี้อย่างงี้อย่าง
Just has
งี้มุมอย่างงี้ไม่น่าพลาดเรียบร้อยครับผมมามุมอย่างงี้ไม่น่าพลาดครับผมชิงได้ครับผมลูกนี้หลุดไปแล้วฮะ
Two-goal lead, and they're firmly in control.
โอ้โหวิ่งวิ่ง โอ้โหวิ่งช้ามากแล้วก็ใส่ มันต้องอย่างนี้ดูวะ
Really outwitted one-on-one.
ฮะ มันต้องอย่างนี้ ดูวะโอ้
Once more, he gets the better of the keeper.
โหเรียบร้อยหลุดไปแล้วฮะ
Yeah, he always had the measure of the keeper, and there was very little doubt
กูเลยอย่างเบื่อเลยนะผมโอเค อิลิชิกครับผมโอ้โหถ้าจะยิงเนี่ย
as to how this was going to end up.
นั้นปั่นโค้งโอกาสเข้าสูงกว่านะผมแต่สองสั้นเปิดบอลครองบอลได้ดีนะ มี skill เยอะเหมือนกันนะนะผมอิลิชิกค่อนข้างโอเคเรื่องการครองบอลการส่งสั้นแทงบอลอย่างเงี้ยได้เลยนะผมแต่ถ้าจะยิงก็ปั่นโค้งเด็ดสุดนะผมโอเคนะอิลิชิกนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.